สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ได้จัดโครงการจิตอาสาจราจรนะก็ได้นำหมวกกันน็อกมาแจกให้พี่น้องประชาชนเพื่อให้พี่น้องประชาชนนั้นได้คำนึงถึงความปลอดภัยในการขับขี่รถจักรยานยนต์โดยสวมหมวกกันน็อกเพื่อป้องกันอุบัติเหตุในช่วง วันเทศกาลสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ และในส่วนของตำรวจภูธร จังหวัดสระแก้วนะก็ได้รับหมวกกันน็อกจาก ตำรวจภูธรภาคสองมาเพื่อมาดำเนินการตามโครงการจิตอาสาจราจรโดยแจกให้หัวหน้าสถานีทั้ง สิบหก สภ.เพื่อนำไปแจกให้พี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่รับผิดชอบทั้ง สิบหก สภ.เพื่อให้ตระหนักรู้ถึงการใช้หมวกกันน็อกในการขับขี่ รถจักรยานยนต์เพื่อลดการเกิดอุบัติเหตุและเมื่อเกิดอุบัติเหตุการศีรษะกระแทกพื้นจะได้ไม่มีอันตรายบาดเจ็บถึงต้องนอนโรงพยาบาลหรือไม่ถึงนั่นก็ต้องเป็นอัมพาตเรื่องติดเตียงเพราะฉะนั้นเพื่อเป็นการป้องกันให้พี่น้องตระหนักรู้แล้วก็ป้องกันอุบัติเหตุจากการขับขี่รถจักรยานยนต์ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ต่อๆไปในการใช้ชีวิตวันจึงได้นำหมวกกันน็อกแจกไปยังพี่น้องประชาชนทุก สิบหก สภ.ในช่วงเทศกาล สงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ครับ เตือนพี่น้องประชาชนที่จะใช้เส้นทางนะฮะกลับ บ้านไปไม่ว่าจะเป็นทางผ่านผ่านสระแก้วแล้วไป ทางภาคอีสานทางบุรีรัมย์ต่างๆโคราชนะครับก็ทางตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้วก็ได้เตรียมมาตรการต่างๆเพื่อไว้รองรับนะครับพี่น้องประชาชนเพื่อให้เดินทางได้สะดวกนะฮะไม่ว่าจะเป็น กำลังตำรวจจราจรนะฮะการอำนวยความสะดวกในเรื่อง ไลฟ์สดนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนที่ต้องการจะดูว่ารถตรงไหนติดเส้นทางไหนติดนะฮะมีการช่วงเส้นไหนที่จะไปได้สะดวกก็กดไปที่เพจ เฟซบุ๊ก ของตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้วนะฮะซึ่งจะมีเจ้าที่ไลฟ์สดตลอดเส้นทางนะฮะ